ครับ ขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงเรือ
เรือนครลำเพียวที่ไปแล้วครับ ระหว่างนางสาววันวิสาพบกับน้องน้ำแดงครับ พรปู่ตา ทั้งสองลำ นิ่งแล้ว
ทองดำนำนี้นะ
เอาครับพี่น้องครับ คู่นี้ คู่ที่ 13
เกมขายเหรอ กินไหม
เอาปีพาทมา
เรือทุกอย่าง
โอ้ มาแล้วครับ เที่ยวนี้ครับ มาดูกันสิว่า นางสาววันวิสาที่พระธาตุเศรษฐีจะมาแพ้มาเป็นเที่ยวแรก แล้วก็ของหลวงปู่ตาก็พายมาเหมือนกัน มาดูกันสิว่าเที่ยวนี้
เอาแต้มแรกมาหรือไม่สำหรับทั้งสองทีม นางสาววันวิสา เรือดีจากท่าจำปาท่าอุเทน วันนี้ได้เอาสับปะรดมาหรือเปล่า พรปู่ตา ว่ายังไงครับ ก็ยังดูที่ มีโอกาสที่จะได้
เอาให้หมดเลยนะ ครับพี่ มันจะบาดใครบาดมันนี่ มันเบิด โดยเฉพาะบักเฟิร์ส คำยิวผมไม่ได้เติมเลย ผมยังเอาในห้องมาเติมเลยคำยิว
ยกธงสี สี สี สีแดงครับ พรปู่ตาสกลนครครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่กลับบ้านต้องไปซ้อมด้วยกันแล้วนะ